หลักสิบ ไม่มาหลักสิบมันเป็นศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นตัวอาจารย์ก็เลยจับมาฟันตัวนี้เป็นเม็ดเดียว นะ ใครจำได้มั้งเนาะ นะที่ไลฟ์สดว่าบน ก็คือ หลักหน่วย2นั่นแหละนะ ที่ไลฟ์ทุกครั้งที่อาจารย์มาสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลก็จะพูดอย่างนี้เนาะ บางคนก็วิ่งถูกอยู่ได้พี่น้อง บางคนก็ไปหารูดเอารูดสัก2อยู่หลักหน่วยก็ได้ดิ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้อั้นนะครับอ่ะพิมพ์นะครับตัวเด่น นะให้ตัวเดียว และไม่มีใบฟ้าอาจารย์ก็จะทำตัวเดียวแบบ2 3ตัวเลข3ตัวให้2ชุดเน้นไปเท่านั้นแหละ นะครับคือตัวนี้นะครับรัฐบาลไทย นะครับ ประจำวันจันทร์ ที่16นะวันจันทร์เด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ให้เดี๋ยววันศุกร์ให้ดูเต็มๆว่ามันจะไปชนไปตรงกับเลขที่ ไปเปิดไปเบิกเนตรไหมเด้อ ใครอยู่ในห้องนั้นจะเห็นหมดแล้วล่ะนะ ตัวนี้นะทุกคน ฟันตัวนี้ เพราะฉะนั้นรัฐบาลงวดนี้จะให้เป็นไฟล์ภาพนี้นะครับไม่มี ใบฟ้า เพราะฟันแบบนี้ ก็จะเป็น7อะไรก็ว่าไปชุด3ตัวอะไร นะครับจะน้อยหางกระชับเข้ามาอีก ฟันในงวดนี้ เอาแบบง่ายๆเลยบนล่างตัวเดียว ชอบวิ่งก็วิ่งชอบลูดก็ลูดไปเลย ลูดบนล่างมันก็บนล่างอยู่แล้วเนาะ หวังว่าหลายๆคนน่าจะไปหาซื้อลอตเตอรี่ ในชุด3ตัว อันนี้นะครับ งวดนี้นะเห็นไหม เป็นไปได้ทั้งบนล่างเพราะงวดเมื่อกี้ที่อาจารย์ฟัน ไป2บนนั่นแหละ ดูสถิติมันก็ยาวขึ้นกัน นะ เพราะมันชนทั้งบนทั้งล่าง ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบเนี่ยก็เลยฟันตัวนี้ได้พี่น้องบ่ต้องรี่ล่อเลย ก็เลยว่า ยังไงเราก็ทำบุญใหญ่แล้วนะเพื่อ บุญบารมี ปู่ให้ เนาะ เพราะว่ายังเหลืออีกหลายวันในการทำบุญเนี่ย พอวันที่14เดี๋ยวก็จะได้ไปเบิ่งว่า มันจะให้ตัวใด มันชนไหมนะเพราะเราให้ไปก่อนตั้งแต่วันที่2เลยเนาะตั้งแต่วันจันทร์แล้ว และวันนี้ก็วันที่4เนาะ เนาะเอาประมาณนี้แหละเห็นมาพี่น้อง ผู้ใดมักตัวใดก็ลองไปจับใส่เด้อ นะ ไปจับใส่ และไปชนในเลขกำลังวันของวันจันทร์ด้วยเด้อพี่น้อง กำลังวันมีตัวไหนบ้างก็ไปหาเอาเด้อ <laughs> จะไม่ได้บอกอ่ะประมาณนี้แหละอ่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นฝากบอกกล่าวประชาสัมพันธ์เด้อพี่น้องนายอาจารย์ทำของแจกสำหรับ FC หรือญาติโยมที่ไป ร่วม นะครับเบิกเนตรนะครับในวันงานนะ หลายอย่างอยู่เพราะนั้นก็อย่าลืมเด้อ นะครับในวันเสาร์ที่14นะครับ 9:09 น.ที่สำนักสงฆ์ สะปทุมนะครับบ้านขามน้อย นะตำบลโนนอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์นะครับไปตามนี้เด้อ ลองไปเบิ่งพี่น้อง กันดวงมันดีมันสมพงษ์กันลองหาสิ่งดีๆให้ในตะของ นะเพราะว่า องค์เทพหนึ่งหน้าเทพหนึ่งแล้วก็หน้ายักษ์หนึ่งนะครับเป็นผู้ ดูแลทั้งสี่ภพเนี่ยไหมเป็นผู้ดูแลทรัพย์สินเนี่ยไหม <laughs> เพื่อที่ขอโชคขอลาภ น้ำเพลิน เนาะ นะ เพื่อปลดเปลื้องหนี้สินลองไปเบิ้งเนาะพี่น้องหามีสิ่งดีๆเข้ามานะครับประมาณนี้แหละเดี๋ยวเจอกันในวันศุกร์นะในวันศุกร์ที่ วันที่5เนาะ ใช่ไหมที่6ที่5แล้วนะไม่ใช่ไหมล่ะที่5เดี๋ยวอาจารย์เดินทางวันที่7นะวันเสาร์ ที่5เดี๋ยวค่อยว่ากันในชุด ตัวเจาะนะค่อยเจอกันใหม่นะประมาณนี้ นะครับเอา